ซาริเย่ตกมาอันดับที่ เก้า เพียวทำแต้มสูงที่สุดในทีม สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ เป็นนัดที่ แปด ของฤดูกาล วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แมตช์กรุ๊ปซิกอต้าเล่นที่สนามบาสเกนวอลเลย์บอลฮอลล์พบกับซาริเย่เบเลดิเยสปอร์นะครับ เจ้าบ้านของกุนซือนาฮิตจานตุกนะครับ มีผลงานชนะ แปด แพ้ สาม และในเกมนี้ได้ส่งผู้เล่นนำโดยไกล่ากอนซาเลส บีหลังทีมชาติโดมินิกันนะครับ พร้อมด้วย มิโรสลาวาพาสโควานะครับ หัวเสาของบัลแกเรีย รวมไปถึงนะครับโอลกาบิลูโควานะครับ หัวเสาทีมชาติรัสเซียลงสนามนะครับ ส่วนทางด้านนะครับ โกคานโชกเชนของทีมเยือน ซาริเย่เบเรเดียสปอร์นะครับ มีผลงานรวมชนะ สาม แพ้ ห้า มี แปด คะแนนนะครับ เกมนี้ยังไว้วางใจ สอง ดาวตบจากทีมชาติไทยนะครับ ทั้งอัชราพรคงยศ และชัชชุอรโมกศรีลงสนามเป็นตัวจริง พร้อมด้วยอเล็กซานดราเซิร์นเซวิชและ ลีลาเซนกุลนะครับ มือเซต แต่ทว่าในเกมนี้นะครับ เซตแรก แมตช์ออกตัวได้ดีนะครับ ทั้งเกมเสิร์ฟและเกมรุกก่อนที่จะเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เซตที่สอง แม้ว่าเกมของซาริเย่จะดีขึ้น แต่เล่นไปในช่วงท้ายเกมนะครับ เจ้าบ้านยังกลับมาเอาชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ และเซตที่สาม แมตช์ยังแซงชนะในช่วงท้ายเกมนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ซึ่งสรุปผลการแข่งขัน แมตช์กรุ๊ป ซิกอต้าชนะซาริเย่เบเรเดียสปอร์ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะครับ เป็นไกล่ากอนซาเลส ดาวตบทีมชาติเจ้าบ้านนะครับ ทำไป ยี่สิบสาม คะแนน รองลงมาก็จะเป็น มิโลสลาวาพาสโควานะครับ ของแมตช์ ทำไป สิบสาม คะแนนนะครับ ส่วนดาวตบจากไทย อัชราพรทำไป สิบเอ็ด คะแนน สูงที่สุดของซาริเย่ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไป สี่ คะแนนนะครับ ผลงานของซาริเย่นะครับ ชนะ สาม แพ้ หก มี แปด คะแนนเท่าเดิม ล่วงไปเป็นอันดับที่ เก้า ของตารางแล้วนะครับ ส่วนทางด้านเกมต่อไปจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับเติร์กฮาวายอลารีแมตช์ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ให้แฟนๆได้ติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะมาอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ